ที่จังหวัดระยองมีภาพอุบัติเหตุน่ากลัวเกิดขึ้นนะคะรถคันหนึ่งขับมาแล้วเสียหลักแล้วก็ชนเข้ากับร้านเสริมสวยเสาที่ค้ำโครงหลังคาเนี่ยงอจนเกือบจะพังทั้งร้านค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดตามลูกศรที่เราชี้ให้ดูคือรถคันที่ประสบเหตุค่ะ
อื้อฮือ
เสียหลักหลุดโค้งแล้วกระแทกเข้าไปอยู่ที่หน้าร้านเสริมสวย แล้วมันกระแทกตรงเสาที่ค้ำหลังคาหลังคาเกือบจะพังลงมาทั้งแถบจุดนี้คือถนนสายศาลาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เจ้าของบ้านที่อยู่ในนั้นคุณเพชรบาลรวงพึ่งบอกว่าอยู่ๆได้ยินเสียงดังโครมตอน3 ทุ่ม คือคิดว่ามันต้องมีอุบัติเหตุแน่ๆล่ะเพราะว่าเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยแต่ไม่คิดไงว่ามันจะเป็นบ้านตัวเองพอเดินออกมาดูหน้าบ้านแทบจะเป็นลม ของในบ้านเนี่ยพังเสียหายกระถางต้นไม้กระจกประตูแตกเกลื่อนพื้นขณะเดียวกันเห็นกู้ภัยรีบมาช่วยเหลือนำคนเจ็บออกมาจากรถก็เดินไปดูอาการคนเจ็บเหมือนกันแต่ว่าเขามีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกก็เลยยังไม่ได้มีการพูดคุยสอบถามกู้ภัยก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลก่อนฟังเสียงจากคุณเพชรบาค่ะ
ช่วงเกิดเหตุนี้คุณป้าทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง จะเข้าห้องนอนนะคะ
ครับ
ก็เตรียมจะขึ้นนอนแล้วก็ได้ยินเสียงโครม
อืม
ก็นึกว่าปกติแถวนี้ก็จะมอไซค์อะไรเฉี่ยวชนกันบ่อยแต่คราวนี้ไม่คิดว่าจะเป็นบ้านตัวเอง
ครับ เออก็คือ
ก็เลยออกมาดู ก็ช็อกอยู่พักหนึ่ง คิดว่าอยู่ถนนที่ไหนได้มาอยู่ที่บ้าน
ครับ ก็ตกใจเลยใช่ไหมฮะ
ก็สตันไปอยู่พักหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ไปเห็นคนเจ็บอยู่ท้ายกระบะก็เลยไปดูที่คนเจ็บลืมบ้านตัวเองไปดูคนเจ็บ
<laughs> ครับ อืม
ส่วนร้อยเวรสภ.เพนระยองนะคะบอกว่าคือเดี๋ยวต้องรอผลเลือดจากทางโรงพยาบาลก่อนว่าคนขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายกำหนดไหมเพราะว่าในช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยเขาบาดเจ็บแล้วมีอาการแน่นหน้าอกไม่สามารถเป่าวัดแอลกอฮอล์ในที่เกิดเหตุได้ก็เข้าใจอ่ะนะแน่นหน้าอกอาจจะเป่าออกมาไม่ไหวก็เลยให้แพทย์เนี่ย
อืม อา เออ
ตรวจรักษาดูก่อนพออาการดีขึ้นค่อยเอาผลเลือดเนี่ยมาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายหรือไม่ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรส่วนเรื่องของความเสียหายรถคันนี้มีประกันเดี๋ยวก็ติดต่อประกันมาดำเนินการต่อค่ะ
อืม ไม่ได้จะรีบเข้าไปเสริมสวยใช่ไหม
แต่ว่ามาแรงมากเลยเนี่ยเสาหลังคาเนี่ยเกือบจะพังเลยอะ
<chuckles> เออ โอ้โฮงอเลยอะ ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ